สีหวานหน้าเท่อย่างกับปอร์เช่ ภายในหรูล้ำอย่างกับเบนซ์ แรงกลางๆหนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้า ระบายความร้อนระบบไฟฟ้าด้วยน้ำเก๊กฮวยสูตรพิเศษ ขับจริงจะเจ๋งหรือจะจ๋อยยังไงเราไปจัดเต็มกันเลยครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้าน้องใหม่อรศรี ORA Good Cat คันนี้ซึ่งจะมาสร้างประวัติศาสตร์รถไฟฟ้าในไทยด้วยราคาเปิดตัวที่ถูกที่สุด Good Cat เปิดตัวขายนอกประเทศจีนเป็นที่แรกในโลกที่ประเทศไทยนะครับ เปิดตัวมาด้วย สาม รุ่นย่อย เริ่มต้นด้วยรุ่น สี่ร้อย Tech ขยับมารุ่นกลางกับรุ่น สี่ร้อย Pro นะฮะ ก็จะเพิ่มเติมออปชันต่างๆขึ้นมา ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และรุ่นท็อป ห้าร้อย Ultra แน่นอนตัวเลขที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงระยะทางวิ่งที่จะวิ่งได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง Good Cat ไม่ได้ถูกผลิตที่โรงงาน Great Wall Motor ในไทยนะครับ แต่เป็นการนำเข้ามาจากจีนทั้งคัน โดยในช่วงแรกจะพร้อมส่งมอบในรุ่นกลาง สี่ร้อย Pro ก่อน ซึ่งเป็นรุ่นที่เราจะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ ส่วนรุ่นท็อปจะตามมาในเดือนธันวาคม ส่วนรุ่น สี่ร้อย Tech ยังไม่มีกำหนดขายในไทยนะครับ ว่าจะพร้อมส่งมอบได้เมื่อไหร่กัน น้องอรศรีแมวเหมียวคันนี้มีดีไซน์คล้ายคลึงกับปอร์เช่มาก เพราะอะไรนั้นหรือเพราะว่าทีมงานเคยเป็นอดีตคนออกแบบนายวันวันมาก่อนนะครับ ถ้าเราลองดูแล้วเนี่ยดูป้ายทะเบียน เออ มันยาวๆแบบนี้ดูสวยนะ แต่พอเวอร์ชั่นที่ขายในไทยแปะป้ายไทยลงไปเนี่ย มันดูแปลกๆยังไงชอบกลนะฮะ เรื่องหนึ่งก็คือไฟหน้า ไฟหน้าเป็นแบบ Intelligent Light ปรับไฟสูงอัตโนมัติเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งระบบ ไฟเลี้ยวก็ยังเป็น แอล อี ดี ด้วย และดูสิฮะ กันชนด้านหน้านะ ดีไซน์ โอ้โห มีแต่งลวดลายแมทริกซ์แบบนี้ กันชนไม่ได้บุบนะฮะ แต่เป็นลายตกแต่งของเขา แน่นอนกันชนชิ้นนี้ส่วนใหญ่เป็นเป็นพลาสติกอยู่แล้ว และคันนี้เนี่ยชิ้นข้างๆ ก็เป็นพลาสติกด้วยเหมือนกัน เพราะอะไรนั่นหรือ เพราะต้องการลดน้ำหนักของตัวรถนะ เพราะว่าแบตเตอรี่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก และข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดการชนก็เปลี่ยนได้ทั้งชิ้นเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปเคาะซ่อมสีใหม่ สำหรับเส้นสายด้านข้างได้กลิ่นอายมาจากรถยุโรปอย่างรถเต่าแบบเต็มๆนะ มีความน่ารักน่ารักคิ้วๆเนี่ยปะปนอยู่ ตัวยางเองที่ให้มาเนี่ยเป็นยางออกแบบสำหรับรถ อี วี โดยเฉพาะของยี่ห้อ จี ที ยางยี่ห้อนี้ขายมาแล้วกว่า หกสิบ ปี และมีโรงงานใหญ่ติดอันดับต้นๆของโลกด้วย โดยมีโรงงานถึง เจ็ด แห่งด้วยกันนะ หก แห่งอยู่ในประเทศจีน จึงไม่แปลกใจที่ยางตัวนี้เนี่ยมันจะถูกติดและส่งมาจากที่จีนด้วย ยางที่ให้มาเป็นขอบ สิบแปด นะฮะ ขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ นะครับ และดุมล้อที่เราเห็นเนี่ยเป็นน็อต ห้า รู ขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม หมายความว่ามันสามารถหาล้อแต่งได้ร่วมกับ Toyota หรือ Honda แน่ คิดอยู่แล้วสิ ว่าจะเอาคันนี้ไปใส่ Civic หรือเอา Civic มาใส่คันนี้ดี Good Cat ทุกรุ่นย่อยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวที่ถูกวางเอาไว้ด้านหน้า ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์จังหวะเดียว ทำ top speed ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่แอบ spoil นะครับว่าพวกเราเนี่ย test ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แบตจะมี สอง ขนาดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้น สี่ร้อย Tech และรุ่น สี่ร้อย Pro รุ่นกลาง จะได้แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต ขนาด สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวเคลมว่าวิ่งได้สูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตร ส่วนถ้าเป็นรุ่นท็อปจะได้แบตเตอรี่เป็นอีกชนิดหนึ่ง คือลิเธียม นิกเกิล แมงกานีส โคบอลต์ ขนาด หกสิบสามจุดหนึ่งสี่ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร การสตาร์ทรถคันนี้ถือว่าล้ำมากๆ เพียงเราพกกุญแจอันนี้ขึ้นไปนั่งอยู่บนรถ และเราก็เหยียบเบรก รอให้หน้าปัดขึ้นคำว่า ready ก็ขับออกไปได้เลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้น แต่แม่กุญแจนี่มันดูเบาๆกลวงๆยังไงไม่รู้เนาะ น่าจะทำดีกว่านี้อีกนิดนึง สำหรับภายในวัสดุที่ให้มาถือว่าใช้ได้เลย ที่เห็นเนี่ยวัสดุคล้ายๆหนังกลับนะฮะ จะมีให้มาตั้งแต่รุ่นกลางเนี่ยขึ้นไป เราเห็นของจริงแบบนี้ หน้าจอมาตรวัดยาวๆ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ประกอบไปด้วย สอง จอนะฮะ จอขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ยจะเป็นจอมาตรวัด แล้วก็จอตรงกลางให้มา ถือว่าคมชัดใช้ได้เลยทีเดียว โอ้โห และนี่หรูไม่ใช่เบา กับหัวเกียร์เป็นแบบมือหมุน ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้ รวมถึงเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold และนี่ที่ชาร์จไร้สายให้มา แต่เสียดายเราต้องกดเปิดทุกครั้งนะฮะ เมื่อเราขึ้นมาสตาร์ทรถ มีช่องที่เก็บของ พร้อม ยู เอส บี คันนี้ให้มา สาม ช่อง ด้านหน้า สอง ช่อง ด้านหลัง หนึ่ง ช่อง พร้อมช่อง power outlet แบบนี้ก็ให้มาด้วย มีที่วางแก้วน้ำ สอง แก้วตรงนี้ ส่วนที่บังแดด ตืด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 เปิดขึ้นมา ไม่มีไฟให้นะฮะ คุณผู้หญิงใครแต่งหน้าเนี้ยก็ต้องหาไฟกันเอาเองนะครับผมโอ้โห สำหรับพื้นที่นั่งด้านหลังถือว่ากว้างไม่เบานะฮะ ขนาดผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ และข้างหน้าเนี้ยปรับตำแหน่งที่ผมขับปกติ เข้ามาข้างหลัง โอ้โห เหลือเกินกว่าหนึ่งฝ่ามืออีก แต่สังเกตนะครับ เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยค่อนข้างชันนะ ตรงพนักพิง และสังเกตนะครับว่าคนที่ขาค่อนข้างยาวเนี่ยจะต้องนั่งชันขาขึ้นหน่อย เนี่ยถ้าสอดไปข้างหน้านะ เบาะตรงนี้มันก็ยังไม่ค่อยรับกับต้นขาเท่าไหร่นะ ใครที่สูงๆนั่งข้างหลังเนี่ยจะไม่ค่อยสบาย รวมถึงแอร์หลังไม่ได้มีมาให้ และก็อย่างที่บอกช่อง ยู เอส บี ให้มาหนึ่งช่องอยู่ตรงนี้ สำหรับตรงกลางเนี่ยอุโมงค์มันจะไม่ค่อยสูงนะฮะ ถ้าผมย้ายมานั่งตรงกลางก็ อืม หัวก็มีเฉียวๆนิดนึงนะ แต่ก็ยังโชคดีนะฮะที่ว่าข้างบนเนี่ยมีซันรูฟโปร่งๆมาให้แบบนี้เนี่ย แม้ว่ามันจะไม่ถึงหัวคนข้างหลังก็ตาม แต่ถือว่าขนาดใหญ่โตเลยนะสำหรับรถไซส์แบบนี้มันช่วยเพิ่มความโปร่งให้ แล้วก็วิวข้างหน้าเนี้ยที่มันมีความสวยความหรูถือว่าสอบผ่านนะฮะ ด้านท้ายเนี่ยเรียกว่าโอ้โหลาดลาดสไตล์คูเป้แบบนี้โดดเด่นมาแต่ไกลด้วยไฟเบรกเปลี่ยนใหม่นะโอ้โหเป็นแนวนอนยาวแบบนี้ถือว่าสวยเลยพร้อมไฟเบรกตรงนี้สามด้านบนแต่สังเกตด้านหลังเนี่ยไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้นะแม้ว่าจะเป็นรถที่ขายในจีนก็ตามแต่เชื่อว่าเดี๋ยว Shopee Lazada เนี่ยน่าจะต้องมีของแต่งมาแน่นอนเลย ส่วนด้านท้ายเนี่ยเนื่องจากว่าไฟเบรกอยู่บนกระจกนะอาจจะภรรยานะฮะลงมาขนของด้านท้ายเนี่ยเวลาจอดริมถนนต้องระวังเพราะมันไม่มีไฟเบรกโชว์ให้เห็นนะแต่สังเกตเฮ้ยอย่างน้อยๆมันมีไฟเตือนตรงนี้อยู่เนี่ยเพื่อเตือนคนข้างหลังได้ ด้านท้ายสังเกตว่าขอบค่อนข้างจะสูงตำแหน่งที่ผมนั่งเลยนะเพราะฉะนั้นการยกของมาวางเนี่ยอาจจะมีความลำบากอยู่เล็กน้อยนะต้องยกของค่อนข้างสูงมาแล้วก็ด้านท้ายเนี่ย อ๋อ ไม่มียางอะไรนะฮะมีแต่ชุดปะยางไปต่างจังหวัดก็ต้องระวังกันนิดนึงอีกอย่างหนึ่งคือด้านท้ายเนี่ย ข้อด้อยของเขาคือความจุมันเพียงแค่สองร้อยยี่สิบแปดลิตรเท่านั้นถึงแม้พับเบาะหลังลงเนี่ยก็เพียงแค่แปดร้อยกว่าลิตรใครที่ขนของบ่อยๆก็ต้องมาลองดูคันจริงนะครับว่าคันนี้จะตอบโจทย์คุณหรือเปล่า ขับจริงจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ พร้อมแล้วยังสาม สอง หนึ่ง มันแบบมันดีเลย์นิดนึงอะไป ไปน้องออไป ร้อย อ่าประมาณสิบวินาทีนะ จากที่เราขึ้นมานั่งในคันนี้นะครับก้าวแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย โอ้โหวัสดุมันพรีเมียมใช้ได้เลยนะมันอาจจะไม่ได้พรีเมียมทั้งคันแต่เขารู้จักเลือกใช้วัสดุในส่วนที่มันดูแล้วมันพรีเมียมยกตัวอย่างคือคอนโซลข้างหน้าเนี่ยฮะ เขาเอาวัสดุคล้ายๆหนังกลับนะเขาเรียกว่า Alcantara แต่ มันก็ยังไม่ได้เหมือน Alcantara รถซุปเปอร์คาร์นะแต่ถามว่ามันดูดีไหมเอ้ยดูดีเนี่ยดูตะเข็บได้จริงสินะครับแต่ว่ารุ่นนี้มันรุ่น สี่ร้อย Pro รุ่นกลางเนาะภายในมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะช่องแอร์ trim การตกแต่งเนี่ยดูดีเลยทีเดียวใช้ได้พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมาให้แบบนี้นะฮะ ถือว่าการตกแต่งเนี่ยสอบผ่านเบาะนั่งวัสดุแม้ว่าเป็นหนังสังเคราะห์ก็ตามแต่ก็ไม่ได้แย่นะภายในเนี่ยเห็นไหมก็มีความนุ่มๆบุนุ่มอยู่เนี่ยดูโห ลายข้าวหลามตัดอย่างเงี้ยนะฮะนี่ดูเผินๆนี่นึกว่า Mercedes-Benz หรือเปล่า <laughs> ข้าวหลามตัดกันอย่างนี้เลยนะหรือว่า Lamborghini บางรุ่นหรือเปล่านะเอ๊ะดูดีเขาเลือกใช้วัสดุในจุดที่มันเหมาะสม สำหรับตัวทัศนวิสัยนะต้องบอกว่า ground clearance คันนี้คือระยะต่ำสุดจากพื้นเนี่ยมันพอๆกันกับ Honda City เลยซึ่งมันเป็นรถที่มันค่อนข้างสูงนิดนึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงขับได้สบายมากอันนี้ผมปรับระดับ ต่ำสุดแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าสูงอยู่นะเพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยสบายหายห่วงเลยแต่ถ้าใครที่ขับรถแล้วติดชอบเห็นฝากระโปรงข้างหน้า มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะเพราะว่าเนี่ยฝากระโปรงข้างหน้าของคันนี้มันลาดลงไปนะเพราะนั้นการขับเนี่ยมันจะไม่เห็นฝากระโปรงแน่ๆสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยถือว่าดีนะคือทรงมันคล้ายมินิมากๆจะบอกว่ามันสวยมันสวยนะมันก็แบบเป็นทรงกลมๆขนาดกำลังพอดีไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะก็ดูเหมาะสมกับขนาดตัวรถโอเคนะใช้ได้ สำหรับ feeling พวงมาลัยคันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากรถทั่วๆไปนะฮะคือมันสามารถปรับได้นะแต่ดูดิวิธีการปรับนะต้องกดเข้าไปนะหนึ่ง
ตั้งค่ารถยนต์ สอง นะ
อ่าพวงมาลัย power กดอีกทีหนึ่งเบาหมดเบา สาม นะอันนี้คือโหมดเบาเนี่ยขับดูโอ้ เบาจริงๆด้วยนะ ดูโหมดสปอร์ตหน่อย เออมันจะแบบมีระยะหน่วงระยะอะไรเงี้ย feeling ดีขึ้นพวงมาลัยถือว่าโอเค feeling โอเค อัตราเร่งก็ช่วงต้นเนี้ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะอย่างที่ลอง test ไปว่าศูนย์ถึงร้อยก็ประมาณสิบวินะแปดสิบ ร้อยยี่สิบก็หกวิเจ็ดวิใช้ได้เลยนะซึ่งคันนี้เซ็ตคันเร่งช่วงต้นเนี้ยค่อนข้างหน่วงไว้หน่อยอาจจะเรื่องของความง่ายในการขับให้มันไม่แบบไม่ดุดันไม่แบบพยศจนเกินไปนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการประหยัดการถนอมแบตเตอรี่แต่ถ้ามันขับออกไปแล้วยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอยากจะได้ความเร็วเมื่อไหร่เหยียบปุ๊บมาปั๊บอันนี้หายห่วงเรียกว่าน้องแมวเนี่ยก็กลายเป็นเสือได้เหมือนกันนะช่วงล่างคันนี้นะก่อนอื่นต้องบอกก่อนออกตัวว่าคันที่เราทดลองขับเนี่ยเรานั่งกันมาสี่คนนะช่วงล่างไม่ได้กระด้างอย่างที่หลายๆคนว่ากันนะ firm กว่ารถทั่วๆไปนิดนึงแต่มันให้ความมั่นใจในการขับขี่แบบออกแนวสปอร์ตนิดๆแต่มันไม่ได้แบบแข็งจนรับไม่ได้หรือทำให้ความนุ่มสบายในการขับขี่หายไปไม่ถึงขั้นนั้นนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับยอมรับได้ส่วนการเบรกนั้นไม่ต้องพูดถึงฮะการหน่วงความเร็วจะเกิดขึ้นจากสองส่วนส่วนแรกเลยคือผ้าเบรกของตัวรถที่จับจานเบรกก็จะช่วยชะลอความเร็วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากตัว generator หรืออินเวอร์เตอร์มันเนี่ยมันจะปั่นไฟเนี่ยเพื่อเก็บไฟเข้าไปในแบตเตอรี่และก็คันนี้มีระบบเรียกว่า one pedal แค่เราปล่อยเบรกปุ๊บแต่มันจะหน่วงนิดนึงนะประมาณสองวิรถมันจะค่อยๆเบรกและค่อยๆเบรกแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนรถหยุดนิ่งแต่ว่าบางคนต้องปรับความคุ้นเคยกันหน่อยแต่เวลาปล่อยคันเร่งคันนี้รถมันจะชะลอความเร็วลงไปเนี่ยเร็วกว่ารถทั่วไปพอสมควรแต่เห็นเขาว่าปิดกันได้นะแต่ว่ายังหา setting ไม่เจอว่ามันปิดตรงไหนนะลองกันดูว่าว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมว่าปรับตัวนิดเดียวอ่ะไม่ยากไม่ยากสบายหายห่วงเลย การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารอันนี้ก็คือเป็นจุดที่หลายๆคนถกเถียงกันนะฮะบางคนบอกเงียบบางคนบอกไม่เงียบต้องถามว่าความคาดหวังแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วยกตัวอย่างนะถ้าเทียบกับ แซด เอส ev อะไรพวกพวกนั้นทึกๆนั้นนะคันนี้ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยขอบกระจกอย่างเงี้ยเก็บเสียงโอเค เสียงจากข้างนอกจะเริ่มเข้ามาเนี่ยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เสียงลมนะฮะ เสียงที่จะเข้ามาก่อนเลยคือเสียงจากยางรถที่มันเจอกับถนนเนี่ยจะเข้ามา โดยเฉพาะซุ้มล้อหลังหรือประตูท้ายเนี่ยเสียงจะเข้ามาเยอะเป็นพิเศษนะ แต่เมื่อคุณขับความเร็วเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เสียงดัง เฮ้ย แต่เรายังมั่นใจในการขับขี่อยู่นะ เพราะช่วงล่างอะไรเงี้ยมันมันไปได้ มันถือว่าโอเคเลย อันนี้การเก็บเสียงก็ถือว่า มาตรฐานแล้วกัน แต่คิดว่าถ้าได้ยางติดรถที่เป็นซีรีส์ที่ดีกว่าตัวนี้ก็น่าจะโอเคขึ้นนะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ายางตัวนี้ยี่ห้อ จี ที เนี่ยผมไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่ามันถูกทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์รถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย เพราะว่าปกติรถไฟฟ้าเนี่ยน้ำหนักรถมันจะเยอะ อย่างคันนี้ที่เห็นเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ยางที่เขาใช้ก็ต้องเป็นยางที่มีโครงสร้างความทนทานพิเศษกว่าปกติ เพื่อให้อายุการใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้นานขึ้น อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลย ถือว่าเป็นไฮไลท์จุดเด่นของเขาคือจอ Infotainment นะ เมื่อต่อกันแล้วยาวๆอย่างนี้ สิบเจ็ด นิ้วนะ ต้องบอกว่ามันดูดีนะ มันดูเหมือนรถยุโรปแหละ เอาง่ายๆอ่ะค่ายตาดาวอ่ะเขาทำแบบนี้เลย ในการควบคุมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราต้องใช้นิ้วนะฮะ เพราะว่ามันเนี่ยแทบจะไม่มีปุ่มเลย ปุ่มที่มันมีเนี่ยแค่ปุ่มเปิดปิดแอร์ ปุ่มเปิดปิดคอมเพรสเซอร์แอร์ เอ ซี นะฮะ ปุ่มไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไล่ฝ้าหน้าหลัง หมดแล้ว ไม่มีปุ่มอะไรแล้ว ที่เหลือควบคุมจากตรงนี้หมด คันจะใช้แบบ เสียงมันก็ไม่สะดวกอ่ะ เช่นเราอยากจะกดนี้เลยฮะ เราพูดสวัสดีออร่า
สวัสดีค่ะ
เพิ่มความแรงพัดลม
ได้ค่ะ กำลังเร่งความเร็วไปที่สี่
ใช้เวลาเกือบ สิบ วินาทีในการปรับความเร็วพัดลมกับคำสั่งเสียงนะฮะ จริงๆแล้วมันควรจะปรับได้เร็วกว่านั้นนะนะ เครื่องเสียงตัวนี้ตัวกลางแม้ว่าจะมีสี่ลำโพงก็ตาม
ประเทศโคลอมเบียเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้ว ถือว่าเป็น
พอบอกพอบอกเครื่องเสียงปุ๊บทำงานเลย เครื่องเสียงแม้ว่าคันนี้จะมีสี่ลำโพงด้วยแต่เสียง
โควิดสิบเก้า เนี่ยอาจจะลึกเข้าไปถึงปีหน้าฮะสองสองเพราะว่า
เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ก็คันนี้นะ ถึงแม้ว่าจะมีสี่ลำโพงก็ตาม แต่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ลองฟังเสียงดูใช้ได้ ถือว่าโอเคนะ แต่ต้องปรับในโหมด ดี ที เอส นะ เดี๋ยวไปตั้งค่าให้ดูเนี่ย โอ้โห
อันตรายมากเลยเดี๋ยวต้องตั้งค่าระบบ อืม แล้วกดไม่ไปหน่วงนิดนึงนะตั้งค่าเสียงเอาสิเอากับมันสิ มาหรือยังยังโอ้โหดีเลยเห็นไหมต้องตั้งค่าเอฟเฟกต์เสียงอีกห้าหกทีแล้วนี่
ต้องตั้งเป็นระบบเสียง Theater ดี ที เอส เสียงถึงจะดี ก็มาตรฐานทัดเทียมรถญี่ปุ่นที่ราคาใกล้เคียงกันได้หายห่วงเลย ดีกว่าเครื่องเสียงรถจีนอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้ออะไรนะ จำไม่ได้นะ เสียงใช้ได้ใช้ได้เลย สรุปจุดเด่นของเจ้าอรศรี Good Cat คันนี้นะฮะต้องยกให้หนึ่งดีไซน์ความสวยงามงานประกอบวัสดุทั้งภายนอกและภายในถือว่าใช้ได้เลยเมื่อเทียบกับราคาตัวรถแบบนี้นะฮะ ข้อที่สองระยะทางที่วิ่งได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง mg zs ev หรือ mg EP ระยะทางวิ่งเนี้ยถือว่าวิ่งได้เยอะกว่าทั้งสองรุ่นนั้นหมดเลยนะครับโดยเฉพาะรุ่นท็อป ห้าร้อย Ultra เรียกว่าโอ้โหในชีวิตจริงนี่วิ่งได้สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยต้องมีถึงแน่ๆหายห่วงเลยและก็ข้อสุดท้ายคือเรื่องของระบบความปลอดภัยเรียกว่าให้มาอัดแน่นเต็มพิกัดเลยทีเดียว จุดด้อยของคันนี้ที่ต้องพูดถึงจุดแรกเลยคือการควบคุมตัวรถที่ต้องทำผ่านจอกลางทั้งหมดตัวหนังสือก็เล็กต้องเอื้อมมือไปกดอีกต่างหากใช้งานยุ่งยากหลายขั้นตอนไม่เหมาะกับคนมีอายุนะจ๊ะ ข้อถัดมาเลยคือออปชั่นบางส่วนที่มันขาดหายไปไม่ว่าจะเป็นใบปัดน้ำฝนหลังที่ทำให้ตอนฝนตกเนี่ยโอ้โหเรียกว่าวิวด้านหลังหายไปเลยนะครับเข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้พวงมาลัยก็ปรับได้แค่ขึ้นลงเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองขับคันจริงดูก่อนว่าตำแหน่งคนขับเนี่ยเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะครับ ที่จุสัมภาระด้านท้ายโอ้โหก็ต้องเรียกว่าน้อยนิดเหลือเกินนะฮะวางของได้ไม่กี่อย่างนี่ก็เต็มแล้วคันจะพับเบาะหลังลงเนี่ยก็กลายเป็นว่าเสียพื้นที่ให้คนนั่งไปอีกและก็การเก็บเสียงเนี่ยที่ยังทำได้ไม่ค่อยดีนักแต่เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวของรุ่นกลาง สี่ร้อย Pro ที่ขายกันที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับออปชั่นล้นๆคนที่ไม่ต้องการระยะทางวิ่งเยอะๆเท่าไหร่ก็ต้องลองถามใจตัวเองดูนะฮะว่าเราจะสามารถทนความน่ารักของเจ้าแมวคันนี้ได้ไหม เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวเจ้าอรศรี Good Cat ในวันนี้นะครับก็ใครมีคอมเมนต์ยังไงบอกไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยและขอบคุณครับโชว์รูม Great Wall Motor สาขาจรัญสนิทวงศ์สำหรับรถทดลองขับและ service ที่นี่ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆรวมถึงชุดสูทพิธีกรสวยๆอย่างนี้นะครับจากสูทคิ้วต้องบอกว่าผมอยู่บ้านนะก็ตัดสูทได้เผื่อไว้ก่อนนะครับตัดด้วย เอ ไอ ใช้เวลาแค่ห้านาทีถ้าไม่พอดีแก้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่นี่ผมใส่แล้วเฮ้ยพอดีเป๊ะเลยว่ะโอ้โหแบบว่าผ้าเขาเนี้ยบมากๆเลยแล้ววันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ